มาดูรายการเจ็ดสีคอนเสิ
โป๊ะถึงถึง
ร์ต มาเพลินมาเพลินกับดนตร
โป๊ะถึงถึง
ี
เน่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 เริ่มต้นในการร้องลิเกขนาดนี้แสดงว่าเตรียมตัวจะประชันกับศิลปินสาวสุดแซ่บคนต่อไปของเราใช่ไหม
อะไร ใช้คำว่าประชันไม่กล้าหรอกพี่น้ำค่ะเพราะว่าศิลปินคนต่อไปนะคะเขาเป็นถึงนางเอกลิเกแถวหน้าของเมืองไทยเราคุณจิ้งหรีดขาววงเทวันต้องบอกว่าเวลาเขาร้องลิเกนะเสียงเธอหวานจริงๆค่ะ
ฮะ ถูกต้องแล้วครับและไม่ใช่แค่การร้องเพลงเท่านั้นนะครับที่ติดตราตรึงใจแฟนๆนะครับ
ค่ะ
เวลาเธอจับไมค์เนี่ยขึ้นมาร้องเพลงก็สร้างความสุขถึงใจให้กับแฟนๆไม่แพ้กันเลยครับ
วันนี้แหละค่ะบนเวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ตของเรานะคะความสนุกมาเต็มแน่นอนคุณจิ้งหรีดเขาจะเอา step dance นะคะมีความปนเซ็กซี่เล็กๆรับรองว่าม่วนอีหลีแน่นอนค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราอย่ารอช้าเลยน้องนางพี่ว่าเราเสด็จไปหาที่ประทับนั่งฟังเพลงเพราะๆจากคุณจิ้งหรีดขาววงเทวันกันดีกว่า
เชิญเพคะเด็ดพี่ เพลงเพลงเพลง
สวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยแล้ว จิ้งหรีดขาววงเทวันกับอัลบั้มชุดใหม่เสือสิงห์กระทิงแดง เพราะเพลงนี้ค่ะเสือ ออกลายมาเลยออกลายให้เห็นเฮ้ยที่เป็นว่าจะไรสักเท่าไหร่ออกลายมาเลยออกลายให้เห็นเฮ้ยที่เป็นตัวจริงนั้นน่ากลัว ถึงให้ดูก็ดูไม่ออกคนเขามาเท่าไรไม่รู้ซ่อนตัวจริงที่เธอเป็นอยู่สบตาเมื่อไรได้เจอแววตาเธอ เห็นท่าทีไม่เล่ห์กลเก็บความรักจนหดหายไม่เห็นซ่อนอะไรข้างในที่เป็นจะวายไว้คนยังไอเราเสือออกลายมาเลยออกลายให้เห็นเฮ้ยที่เป็นว่าจะไรสักเท่า ออกลายมาเลยออกลายให้เห็นเฮ้ยที่เป็นตัวจริงนั้นน่ากลัว ออกลายมาเลยออกลายให้เห็นเฮ้ยที่เป็นว่าจะไรสักเท่า ออกลายมาเลยออกลายให้เห็นเฮ้ยที่เป็นตัวจริงนั้นน่ากลัว เสียง ขอบคุณมากค่ะ ฝากด้วยกันเสือสิงห์กระทิงแดง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โหคุณแม่พวงมาลัย ขอบคุณค่ะ เสียง วู้ มา ขอบคุณค่ะ เฮ้เฮ้ ออกลายมาเลยออกลายให้เห็นเธอที่เป็นว่าใจสักคำ ออกลายมาเลยออกลายให้เห็นเธอที่เป็นตัวที่น่ากลัว ถึงให้ดูก็ดูไม่ออกถ้ามันเข้ามาเท่าไรไม่รู้ซ่อนตัวที่เธอเป็นอยู่สบตาเมื่อไรได้ก็แววตาเธอเอาหอมหน่อยหอม ขอบคุณค่ะ เป็นนาทีเล่ห์กล ความร้ายจนหดหายไม่เห็นซ่อนอะไรข้างในที่เป็น ลายไว้คอยขยับให้เราเสียออกลายมาเลยออกลายให้เห็นเธอที่เป็นว่าใจสักคน ออกลายมาเลยออกลายให้เห็นเธอที่เป็นตัวที่น่ากลัว ออกมาเลยออกลายขอเสียงหน่อย ออกลายมาเลยออกลายให้เห็นเธอที่เป็นตัวที่น่ากลัวมาก ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ ขอบคุณเจ้าของรางวัล ขอบคุณค่ะ ใครมีเสียงส่งเสียงมาหน่อยสิจ๊ะ ส่งเสียงแล้วก็รวยทุกคนเลยนะคะ ฝากเพลงใหม่ของจิ้งหรีดขาวด้วยนะคะเสือสิงห์กระทิงแดนนะคะจากค่ายมานาป๊อปเรชั่นแล้วก็วงของเราเฮลิคอปเตอร์ค่ะ วันนี้มากันครบ จากค่ายมานาป๊อปเรชั่นหรือเครือของท็อปไลน์ไดมอนด์นะคะมาแล้วกับเพลงชุดใหม่ของจิ้งหรีดขาวเสือสิงห์ฟังเพลงนี้เลยค่ะกระทิงค่ะ ขอบคุณ7สีคอนเสิร์ตขอบคุณทุกท่านเสียงมาดังๆเลย มา เฮ้เฮ้เฮ้ มา เฮ้เฮ้เฮ้ ป้าจี รอจัง ป้าจ๋า รอจริง ป้าจี หล่อจัง บ้าจ๋า หล่อจริง โอ้ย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 ไม่จริงไม่จริงไม่จริง อยู่ดีๆมาทำให้เรารักซะงั้นเลย เอ้ยน้องผู้ชายมาคอย take care เรามาเอาใจอะ ทำให้หวั่นไหวใจพับเปิบและแล้วต้อง เธอไม่ชอบผู้หญิง ตายตายตายวายวายบ้าจริงเป็นกระทิงไปได้ยังไง มันยำเยินหมดเลยหัวใจเธอชอบผู้ชายบ้าจริงบ้าจริงโอ๊ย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 ไม่จริงไม่จริงไม่จริง อยากมีแฟนกับเขาสักคนนะต้อง love เลยอะ แอบบ้าตายที่แท้ก็แอบแมนพอเจอผู้ชายก็แต่เขาไอ้เที่ยวนะสุดท้ายต้อง เธอเป็นผู้ชายไม่จริง ตายตายตายวายวายบ้าจริงเป็นกระทิงไปได้ยังไงอะมันยำแย่หมดเลยหัวใจเธอชอบผู้ชายบ้าจริงบ้าจริงโอ๊ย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 ไม่จริงไม่จริงไม่จริง มาร้องลิเกให้ฟังหน่อยเร็ว หนุ่มเล็กหนุ่มน้อยวัยละอ่อนมาตามอ่อนตามอ่อนก็ไม่สนใจในรุ่นใหญ่สูงไปแล้วก็มาจีบกลัวจะเต็มปีไม่ไหวเสียใจใจถึงแล้วก็มาทุ่มมาโอบอุ้ม take care ก็ไม่สนใจต้องมีเธอคนเดียวแล้วที่เข้าตาคนเดียวที่พาใจหวั่นไหวยอมรับว่าฉันแลชอบเธอ เลยต้องใจแต่แล้วกลับมาแทบก็บ้าจริงให้ฉันรักผู้หญิงในรัก ชายเฮ้เฮ้ เสียงเสียงเสียง บ้า จริง อยากจะบอกว่าทุกคนที่มาจากสีคอนเสิร์ตน่ารักทุกคนเลยค่ะ หล่อจัง บ้าจ๋า หล่อจริง บ้าจริง หล่อจัง บ้าจ๋า หล่อจริง โอ้ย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 ไม่จริงไม่จริงไม่จริง จะมีแฟนกับเขาสักคนนะต้อง love เลยอะ แทบบ้าตายที่แท้ก็แอบแมนพอเจอผู้ชายก็แต่เขาให้เที่ยวนะ สุดท้ายต้อง เธอเป็นผู้ชายไม่จริง ตายตายตายวายวายบ้าจริงเป็นรักจริงไปได้ยังไงมันยังเยินหมดเลยหัวใจเธอชอบผู้ชายบ้าจริงบ้าจริงตายตายตายวายวายบ้าจริงเป็นกันจริงไปได้ยังไงมันยังเยินหมดเลยหัวใจเธอชอบผู้ชายบ้าจริงบ้าจริงโอ๊ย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 ไม่เป็นไร โอ้ น่ารักจริง ขอบคุณค่ะปรบมือดังๆมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ